สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ลิซ่าติดโควิด ด่วน ลิซ่า Blackpink ติดเชื้อโควิด -19 รายงานข่าวด่วนวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 สื่อดังเกาหลีรายงานว่าทาง YG Entertainment ต้นสังกัดได้ออกมาเปิดเผยว่าลิซ่า Blackpink ติดโควิด -19 หลังรู้ว่าลิซ่าติดโควิดสมาชิกอีก 3 คนของวง Blackpink ได้ทำการเข้ากักตัวและตรวจหาเชื้อแล้ว โดยทาง YG Entertainment ต้นสังกัดออกมาเปิดเผยว่าลิซ่า Blackpink ติดโควิด สร้างความตกตะลึงและใจหายให้กับแฟนคลับ ซึ่งเข้ามาให้กำลังใจและอวยพรให้นักร้องสาวหายป่วยและกลับมาแข็งแรงได้ในเร็ววัน พร้อมกันนี้สมาชิกอีก 3 คนของวงเข้าตรวจหาเชื้อและกักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข่าวนี้ได้รับการเปิดเผยออกมาว่าลิซ่าติดโควิดเมื่อช่วงบ่ายวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 นี้เอง โดยการแถลงข่าวระบุว่าลิซ่า Blackpink ได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อโควิดเมื่อช่วงบ่าย 24 พฤศจิกายน สมาชิกอีก 3 คนของวงยังไม่ได้จัดเป็นกลุ่มบุคคลใกล้ชิด แต่อย่างไรก็ตาม ได้เข้าไปตรวจหาเชื้อโควิดโดยทันที หลังจากได้รับข่าวว่าผลตรวจของลิซ่าเป็นบวก และกำลังรอผลการตรวจหาเชื้อ พวกเราได้เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวโดยเร็วที่สุดรวมถึงสตาฟและได้ใช้มาตรการเข้มข้นตามหลักเกณฑ์ด้านสาธารณสุข พวกเราจะไม่หยุดที่จะให้การสนับสนุนด้านสุขภาพของศิลปินอย่างเต็มที่ รวมไปถึงทีมงานที่เกี่ยวข้องเป็นลำดับสำคัญสูงสุด หากมีความคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ